ค่ะ
<coughs>
โอเค อ่ะพี่โหน่งคะมันมีกระแสออกมาว่าเอ่อทางช่องเราอะค่ะทำรายการบันเทิงที่ไปคลับคล้ายคลับคลากับบางรายการ
อา
อ๋อ เหรอ จริงๆน่าน่าจะ คือคือพี่ก็ยังไม่ไม่ได้อ่านอะไรเลยนะครับ ก็น่าจะเป็นรายการใหม่คือรายการประกายดาวนะครับ
อืม
ซึ่งซึ่งประกายดาวเนี่ย พี่เป็นคนตั้งชื่อรายการนี้เอง เพิ่งออกเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานี่เองนะครับ แล้วก็คือเราต้องการทำรายการที่ให้ความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับวงการบันเทิงในช่วงกลางคืน หลังจากที่ตอนเช้าเนี่ยบันเทิงร้อยแปดทำงานไปแล้วนะครับ แล้วก็มาต่อด้วยตัวประกายดาว ตอนที่คิดคอนเซปต์ก็คิดแค่ว่าดาราคืออะไรแค่นั้นเองครับ แล้วเรารู้สึกว่าดาราก็คือดวงดาว
ค่ะ
แล้วก็พอดีเราได้น้องแซนดี้ซึ่งเป็นจริงเป็นนักแสดงใหม่เราก็พยายาม ทำให้เธอสามารถทำฝึกฝึกหัดการเป็นพิธีกรที่ดีให้นะครับ แล้วก็แล้วก็ได้ได้รับโอกาสตรงนั้นไป ทีนี้ ก็จะมีเรื่องของภาพภาพลักษณ์ของตัวรายการ ซึ่งพี่รู้สึกว่าตอนนั้นเราค่อนข้างค่อนข้างรีบนะครับ แล้วก็พยายามทำงานให้ให้เร็วที่สุดนะครับ เราก็ใช้ ดีไซน์เรื่องของฉากเรื่องของ background ต่างๆพี่ว่ามัน มันตอบโจทย์ในตัวของคำว่าประกายดาวมากที่สุดนะครับคือคือเราทำองค์ประกอบเป็นรูป background เป็นดาวเป็นอะไรก็แล้วแต่
อืม
ซึ่งซึ่ง ในเจตนาตรงนั้นเรามีมีการทำงานแค่นั้นนะครับ แต่แล้วมุมของเราคือ กลางคืนนะครับ อยากให้มีความรู้สึกว่าดูรายการบันเทิงแล้วสดชื่นสดใส
อืม
ก็เลยใช้โทนโทนสีเป็นสีชมพูสดใสหน่อยนะครับ ก็ก็ก็มันก็อาจจะมี feedback ที่คนรู้สึกว่าเออเหมือนกันหรือเปล่าแต่พี่ว่าถ้าดูจริงๆแล้วมันก็ character ใคร character มัน
เหมือนคนค่อนข้างจะแบบตั้งเราตั้งใจจะไปก๊อปเพื่อที่จะแบบแบบให้เขาเปรียบเทียบกันอะไรเงี้ย
อ๋อคงคงไม่อย่างนั้นหรอกครับพี่ว่าพี่ว่า ประกายดาวก็มี character ของตัวเองนะครับ เราก็ไม่ได้ฉูดฉาดอะไรขนาดนั้นนะครับ ก็ก็เป็นใสๆน่ารักน่ารักนะครับ เหมาะสำหรับช่วงเวลาที่ที่ออกอากาศคือช่วงกลางคืน
เราจะมีปรับเปลี่ยนอะไรที่ให้แบบห่างจากเขาให้มากกว่านี้
อ๋อคงไม่ครับถ้าพี่ว่าถ้าเราปรับเปลี่ยนอะไรเยอะนั่นแสดงว่าเรามีเจตนาบางอย่างที่ที่ไม่ดีแล้วก็ซ่อนอยู่เนาะพี่ว่า
อืม
พี่ก็ต้องทำรายการตัวนี้ต่อไปปรับปรุงให้มันดีขึ้นในเรื่องของคุณภาพมากกว่า
โดนกระแสคอมเมนต์อะไรแล้วเราก็โอเคใช่ไหม
อืม
อ๋อไม่เป็นไรครับผมว่าทุกคนมีสิทธิ์ แสดงความคิดเห็น
อืม
แล้วก็มีหน้าที่ทำงานแล้วก็ทำ
ค่ะ
ดูมันเหมือนจะ
กับตอนแรกที่วางทุกอย่างเป็น เป็นดาว อย่างเงี้ยค่ะ คิดไหมคะว่าจะโดนกระแสแบบนี้?
โอ้ไม่ไม่ไม่คิดเลยครับเพราะว่าตอนนั้นแค่คิดว่าทำยังไงให้มันดูสดใสน่ารัก
อืม
แล้วเรารู้สึกว่าเออดาราจะมีอะไรบ้างพอดีทีแรกเราก็ตั้งว่ามีบันเทิงมี
อืม
ดารามีอะไรแล้วก็เออเอาเอาดาวแล้วกันเพราะบันเทิงเดี๋ยวเรามีในบันเทิงร้อยแปดแล้วนะครับก็เลยรู้สึกว่าเออไม่ต้องใช้ดีกว่าเอางั้นลองเอาดาวมาเล่นแล้วอะไรดีล่ะที่เออเออดาวที่จรัสฟ้าเราก็คิดไปเรื่อยๆนะครับสุดท้ายก็อ่ะประกายดาวแล้วกันน่าจะง่ายที่สุด
ค่ะ ค่ะ
มันก็เลยออกมาเป็นแบบนี้
รายการทุกอย่างมันเหมือนกันมากค่ะ จะกลัวว่าจะถูกฟ้อง
อ๋อคงไม่คงไม่มีหรอกครับมันมันไม่มี พี่ว่ามัน คือถูกฟ้องป่ะพี่ว่ามันมันไม่มีอะไรที่ดูเหมือนกันเลยนะ
ค่ะ
คือหมายความว่าโลโก้ก็ไม่ได้เหมือน
อืม
รูปแบบ direction ก็มันก็ไม่ได้ไม่ได้เหมือนขนาดนั้นไงพี่ว่ามันอิสระ
อืม
พี่ทำรายการบางรายการบางช่องก็เหมือนเราเราก็เฉยๆอะเราไม่ได้รู้สึกอะไรครับพี่ว่าต่างคนก็ต่างทำงานมีครีเอทีฟของตัวเองพี่ว่ามันเป็นเรื่องปกติ
อืม อืม
แต่เห็นว่าในเนื้อหาของการนำเสนอก็มีความแตกต่าง
อืมคืองี้ครับบันเทิงร้อยแปดเขาก็จะมีรูปแบบแบบหนึ่งเนาะที่เล่าข่าวอันนั้นก็คือขายขายความเป็นพิธีกรแล้วก็เล่าข่าวทีนี้ตัวประกายดาวเนี่ยสิ่งที่เราต้องการคือมีตัวข่าวที่ไม่เหมือนบันเทิงร้อยแปดแล้วก็มีสกู๊ปให้เพราะว่าบันเทิงร้อยแปดเนี่ยเขาไม่มีสกู๊ปให้นะครับสกู๊ปความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับเหตุการณ์ต่างๆที่สำคัญสำคัญของวงการบันเทิงในช่วงนั้นเราก็เลยพยายามทำให้มันแตกต่างกับรายการของเราเองนะครับจุดประสงค์มันมีอยู่แค่นั้นเองมันเลยมีเรื่องของการข่าวที่เป็น
อืม
current จริงๆกับตัวที่เป็นสกู๊ปความเคลื่อนไหวที่เราทำขึ้น
ในช่วงที่แบบคิดอะค่ะพี่โด่งได้มีการแบบไปดูรายการอื่นๆช่องอื่นๆอะไรอย่างงี้บ้างไหมคะ
อ๋อมันเรียนตรงว่าไม่ไม่ค่อยได้ดูโทรทัศน์
อืม
นอกจากช่องตัวเองกับบางช่องที่เราโฟกัสจริงๆนะครับเราจะดูช่วงนี้จริงๆว่าไม่ได้ดูช่องอื่นเลยนะครับเพราะฉะนั้นเวลาคิดปุ๊บคิดกับทีมปุ๊บเราก็เราก็อยากทำในสิ่งนี้เราก็ทำเลยนะครับคิดว่าพี่ไม่มีภาพของรายการอื่นๆอยู่ในหัวสักเท่าไหร่
อืม
มีแต่มีแต่ภาพที่เราอยากได้จริงๆนะครับ
โอเคค่ะ on air กี่โมงคะพี่โด
<laughs> ก็ประมาณสามทุ่มครึ่งนะครับก็ลองดูแล้วกันว่าเหมือนไม่เหมือนเนาะสามทุ่มครึ่งทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์นะครับผมขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ